สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พลก็มาพามาดูนา ที่ว่าทางการทำนาอย่างไรครับผมก็เป็นมือใหม่ทำนาเหมือนกันครับผมเคยทำแต่เด็กๆตอนสมัยเรียนประถมมัธยมครับผมก็ ช่วงวัยรุ่นช่วงทำงานก็ห่างหายไปเข้ากรุงเทพไปทำงานแล้วไปเรียนต่ออะไรอย่างนี้ก็ สักวันหนึ่งก็เราก็มาต้องมาทำเพราะว่า อยากทำแบบนี้บ้างเพราะว่าเราทำงานแบบ ออฟฟิศอะไรเราทำพวก เป็นสายงานเป็นช่างอะไร เป็นบริษัทมาก็เคยทำมาแต่ว่าอยากทำแบบนี้ว่าเราจะทำได้ไหม ก็อันนี้เป็นข้าวมะลิครับผมก็ หว่านได้ประมาณ ตั้งแต่เดือนมิถุนาก็2 เดือนแล้วแต่เพิ่งหว่านปุ๋ยไป ประมาณต้นเดือนสิงหาครับผมเมื่อประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ก็ตอนนี้ก็มาแต่งนาครับผมเพราะว่าเราต้องซ่อมแซมอย่างเช่น ตรงไหนมันเตี้ยแล้วก็เราต้องหว่านปุ๋ย เสริมให้มันโตเท่าๆกันครับผมยังไงก็ อันนี้จะเป็นดินเหนียวครับผมแล้วก็แต่ว่าผมก็ถาม คนที่ทำว่าใช้สูตรอะไรอะไรก็ทำตามเขาดูแล้วก็ผมศึกษาทำ ตาม วิธีรุ่นใหม่ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปชมที่นาครับผมสวัสดีครับ ครับ ปูนาธรรมชาติครับผมนี่ก็ จากท้องนาเราเป็นอาหาร เพื่อสุขภาพครับผมแล้วก็เป็นปูนี่ก็ มาจากท้องนาก็ มาซ่อมนงซ่อมนาก็เก็บปูไปทำกินครับผม <coughs> ครับผมนี่ก็เป็นต้นข้าว หวาน ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับ มันไม่เป็นโรคอะไรถ้าเป็นโรคมันจะขึ้นทางตางใบเป็นด่างๆ ก็น่าพอใจครับปีนี้ครับพ่อ6 ไร่ครับผมจะลองดูว่า จะได้กี่ถุงในปีนี้ครับ พาไปชมในท้องนาครับผมว่าต้นข้าวเป็นยังไง นี่ครับ <coughs> นี่ก็อายุ ประมาณเกือบ3 เดือนกว่า เฮ้ย2 เดือนกว่าครับโทษที อันนี้การไถแปรก็ รอบแรกก็ไถ ตากแดดไว้ประมาณ 2 อาทิตย์ให้แดดร้อน ให้หญ้าตายเสร็จแล้วก็ ช่วงประมาณอาทิตย์ที่3ก็ เราก็เริ่มไถหว่านอีกทีหนึ่งครับผม ถ้าเราไถแล้วก็หว่านเลยเนี่ย พวกศัตรูพืชจะขึ้นเยอะครับผม นี่ต้นข้าวหอมมะลิ ครับนี่ก็ เดินสำรวจ <coughs> ว่า พรุ่งนี้เราจะแก้ไขอะไรตรงไหนบ้างจุดที่มัน ใบเหลือง หรือว่ามันต่ำ จะได้เอาปุ๋ยมาหว่านเพิ่ม มาหว่านซ่อมแซมครับไม่ต้องหว่านเยอะ ผมก็ไม่ได้เก่งมากครับผมก็เรียนรู้จากพ่อแม่แล้วก็ถาม คนที่เขาเคยทำมา ถามแม่ถามอะไรก็เก็บความรู้แล้วก็ ลองทำดู เราทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องลองทำดูครับผมแล้วก็เราจะเจอปัญหาแล้วแก้ไขได้ ผมไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอกครับ แค่ได้ลงมือทำจริงๆจังๆอย่าปล่อยมันทิ้งไว้ ครับอันนี้ก็ น้ำกำลังดีเลยครับเต็มเกือบถึงหัวเข่า พอดีเป็นที่นาเป็นที่ลุ่มครับ ก็ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ต้นข้าว ได้เปรียบนิดหน่อย ทำนาที่ลุ่มหรือว่าลึกกว่าเขาเนี่ยน้ำมันมา ที่นี่